ครับสวัสดีนะครับพบกับผมเพชรเกมเมอร์ทีวีนะครับ
ดีครับ อันนี้ก็
วันนี้เราจะมาเล่นกับก๊อฟ GM นะครับ ซึ่ง
ครับ
ขอฝากไปติดตามด้วยนะครับ
Channel นะครับ
ก๊อฟเพชรก๊อฟอะไรวะ ก๊อฟเกมเมอร์ทีวีนะครับ
แล้วก็ slash สี่เหลี่ยมนะฮะ
ผมจะมา
เดี๋ยวตอนจบจะให้เพชรอ่ะเขาโปรโมทให้ดูนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องเพชรเกมเมอร์ Channel นะ วันนี้ก็เราจะมา PVP กัน ใช่ไหมเพชร
ใช่ ใครจะได้เหนือกว่าแป๊บนึงนะ
เอาสีอะไร
ผมเปลี่ยนเป็น Star Fighting YT นะครับ
ผม
ลืมบอกเลยนะครับ
ดูหน้ามัน เอ๊ะ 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 อุ้ย
อะไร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 
ปะเอาสีอะไรดีเพชร
ผมเอาสีน้ำเงิน
เราสีแดง
เดินไปเลยอ้าวมันมืดก็ช่างมันนะ
ถ้างั้นเจอกัน โอ้ต้องปรับให้สว่างแหละ โอ้
โคตรมืดเลย
ปรับดิเพชรปรับเป็นไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามปรับ
มาหยิบเลย หยิบอย่างละหนึ่ง วันนี้เราก็จะไปบุก
จะนอนก่อนจะนอนก่อน
แม่ง
เอาจะนอน แป๊บนึงครับ
เราต้องขอนอนก่อนนะครับ
อ้าวผมตื่นแล้วนะครับ
มา ตื่นแล้วนะครับ เริ่ม PVP ได้
แป๊บนึงยังไม่
ตึม เราต้องไปเซียน
เอ้ย
ทำเนียนทำเนียนทำเซียนเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนะ เรายังไม่ได้เตรียมของเลยรอเราก่อนได้ไหม
ไม่ต้องเนียนเพชร
เฮ้ยอ่ะดูกูไม่มีชุดเกราะเฮ้ยอย่าเพิ่ง
เอาไปใส่เลยไปใส่เร็วๆรอ
แป๊บนึง
โอ้มันเสียรายการเลย เฮ้ยช่องนี้มีช่องอะไรอ่ะ โอ้ไม่มีนะ
รอก่อนนะครับผมทำผิดพลาด
ใช่ครับไอ้จันพัดมันทำ เอายัง
ญาติแป๊บนึงนะครับ มาเริ่ม PVP เลยนะครับ เฮ้ย
ทำอะไรกัน
กูกิน เราเริ่มกิน
เอาจบหนังจบ
เดิน
เออเอาตะหลิวมาด้วยเดี๋ยวลืม โทรหาแม่มึงก่อนเร็ว
เพชรแป๊บนึงเพชรมีคนโทรมาแป๊บหนึ่งนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าต้องตาย
เอ้าเพชรมีคนโทรมา ฮัลโหลแม่
ผมชนะ PVP
โทรหาแม่มึงเลยเร็ว
ไม่อยู่
แป๊บนึง
จบไม่รู้อยู่ไหน
เร็วๆไม่มีตังค์ซื้อกับข้าว
เขากำลังถ่ายหนังอยู่ ก็ถ่ายหลังตรงมาดูก็
เกิดการผิดพลาดครั้งใหญ่หลวง
ได้
เรากำลังแคสเกมโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ
น่ะ
ผมไม่ได้รับเกมผ่านมา
ก็อยู่ตรงห้องคอม
อันนี้มาแค่เสริมๆให้ดูนะคร
ไม่เอาโทรัส่องจบสิก็อยู่ตรงห้องคอม
บ ขนาดนี้นะครับ
อยู่ตรงห้องคอม
ขอบคุณไม่ดี เขาได้ประสบอุบัติเหตุ
ห้องคอมตรงตึกป.5
นะครับ เขาทำอะไรไม่รู้นะครับ ทำมาบ้าบ้าล่าล่าพ่อๆนะครับ
ใช่แก
เอ็งอัดคลิปอยู่ไหมเหรอ
ไม่ได้อัดแล้ว แม่
แปด
เพชรของหาย
ก็เราฆ่าเองแล้วอ่ะ ของตกนะหลานนะ
เฮ้ยเพชร
เขาจะกินแต่เนื้อทุเรียนเปล่าๆนะเมื่อกี้นี่เขาไม่ค่อย
อัดคลิปไม่ได้อ่ะ มันต้องออกอ่ะ
เพราะ เอ้าทำไม
เพราะเราไปกดบ้านไง มันเลยหลุดหมดเลย แต่ไม่ต้องออกหรอกไม่ต้องอัดก็ได้อัดแค่นิดเดียว เสียวอย่างเดียวเสียวอะไรรู้ป่ะคนไม่ซับ
เราอัดคลิปอยู่
มันได้งอมจัดเลยดีไม่ขมก็บุญแล้ว
เพชรแป๊บนึงนะขอตายก่อน
ก็สั่งซื้อมา
ก็ออก
ทุเรียนก็ไม่ใช่ถูก
ผม ยาอยากกินทุเรียนอ่ะซื้อให้ด้วย
บอกให้โทรหาแม่มึง
แป๊บนึง
เร็ว เร็วเข้าโทรหาแม่แป๊บเดียว
แป๊บนึงเล่นอยู่
เดี๋ยวแม่มึงไปทำงานก่อน
เพชรฆ่าใครอ่ะ
ไม่เจอ
เอาเองออกเหรอ
อ้าว
นี่เข้ามาแล้ว
มา
เดี๋ยวมันก็มา
เดี๋ยวเราไปรอนะ
อะไร มา
เอ้ยโทษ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 นะ
เดี๋ยวกูก็โยนทิ้งกลางสนามนู่น
เราขอโทษ เดี๋ยวเราจะไป
รู้ว่าขี้แม่สะกิดหรอก
ผมจะไปเล่นตรงอื่นนะ
ยัง รู้ว่าขี้กูไม่สะกิดที่เหม็นตีนหรอก
เริ่มยังอ่ะ
แม่เขาเดินผ่านกูไม่จะฆ่ากูแล้ว
โอเค เราก็มาต่อเลย มาต่อเลยพีวีต่อ
บอก
ตอนนั้นก็
เฮ้ยบอกว่าโทรศัพท์มาก่อน ไอ้เพชรเดี๋ยวมึงไม่ต้องเล่น
เสริมๆเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ